วันนี้คณะกรรมการของพรรคจึงได้ประชุมและมีมติว่าหากมีการประชุมสภาแทนรัษฎรเพื่อให้ความเห็นชอบเรื่องนายกรัฐมนตรีคนใหม่พรรคประชาชนจะให้ความเห็นชอบแก่เกื้อวินชานีิรพลขหัหน้าพรคภูมิใจไทยโดยพรรคภูมิใจไทยจะต้องยอม อกครงเงื่อนไขดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องยุบสภาผู้แทนรัศฎรไปในสินเดือนนับตั้งแต่วันที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเพื่อให้มีการจัดเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรเป็นการทั่วไปข้อที่สองในกรณีที่สามรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าในการจัดทำร่างราัฐธ,ธรรมนูญฉบับใหม่ จำเป็นหลจะต้องมีการออกเสียงประชามติก่อนที่รัฐสภาจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา2 5 6คณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนมูญเพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภารา่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดย ทั้งนี้ต้องไม่เกินกว่าวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภา้แทนรัษฎรในการทั่วไปข้อที่3ในกรณีที่สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่จำเป็นจะต้องมีการออกเสียงประชามติต่อที่รัฐสภาจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา2 5 0ส,สน,นั้นคณะรัฐมนตรีรุกใหม่ พักประชาสนและพักภูมิใจไทยจะต้องเร่งลักดินร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมเพื่อกำหนดให้มีการกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จในวาระของสภาแทนรัศดรชุดนี้โดยเร็วข้อที่4เพื่อเป็นการสร้างหลักการว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาแทนรัศดร พรรภูมิใจไทยจะต้องไม่ดำเนินการใดๆเพื่อทำให้ตนเองเป็นรัฐบาลสิทา่ห้าข้อที่หพักประชาชนยืงยันจะดำรงตัวเองในสถานะพักคฝ่ายค้านต่อไปโดยทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดใหม่อย่างเป็นที่และจะไม่มีกลุ่ใดจากพรรคประชาชนไปรณรงแหน่ง ในคณะรัฐมนตรีมติของคณะกรรมการบร,ร,ริหารพรรคประชาชนต่างๆจะมีผลก็ต่อเมื่อหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ลงานามในข้อตกลงร,ร่วมกันนี้และมีข้อยแถลนต่อสัธาระชชนอย่างเป็นทางการ,รสุดท้ายในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนผมขอยืนยันต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของพวกเรา ไม่ได้ตัดสินใจโดยใช้ข้อคิดเห็นหรือในเรื่องของความนิยมผลประโยชน์ของพรร้าราชนเป็นตัวตั้งพวกเราตัดสินใจโดยมีเป้าหมายเพื่อจะนำชาประเทศไปสู่ทางออกตามวิถีทางของระบบประชาธิปไตยแบรบระฐาธรปป้องกันอำนาจนอกระบบเข้าแทรกแซงดล็อกการสัดคำรัฐรรมนา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆกับทางคมชลึกออนไลน์นะครับ